พาไปเที่ยวฝั่งลาว คิงโรมัน เมืองจีนแห่งใหม่ แห่งลุ่มแม่น้ำโขง สามเหลี่ยมทองคำ โดยการเดินทางของเราจะเริ่มจากนั่งเครื่องบิน และขับรถจากในตัวเมืองเชียงราย วิ่งเส้นถนนสายใหม่เชียงรายเชียงแสน แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ คิงโรมัน ตั้งอยู่ที่เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว กลุ่มนักลงทุนจีนซื้อสัมปทานจากรัฐบาลลาว เวลา เก้าสิบเก้า ปี และสร้างเมืองใหม่ ด้านในก็เหมือนเมืองจีนเลย ที่มีทั้งสนามบิน คาสิโน ผับ ห้างสรรพสินค้า สนามกอล์ฟ และร้านอาหารมากมาย มาถึงจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ ทำหนังสืออนุญาตเดินทางไปฝั่งลาว สามเหลี่ยมทองคำเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสามประเทศได้แก่ประเทศไทย ประเทศลาว และประเทศพม่า เมื่อมาถึงจะมีรถตู้ของคาสิโนมารับ เดินทางบนรถต่ออีกประมาณ ห้า นาที เราก็มาถึงเมืองคิงโรมัน ถนนบริเวณเมืองค่อนข้างกว้างขวาง มีรถสัญจรไม่มากนัก ส่วนใหญ่เป็นรถที่ผลิตจากประเทศจีน ปัจจุบันเมืองคิงโรมันมีชาวจีนเข้ามาอาศัยอยู่กว่า หนึ่งแสน คน โดยคาดว่าจะมีประชากรถึง สามแสน คนในเร็วๆนี้ หากผ่านกลางเมืองอาคารชุด ตึกสูงต่างๆจะเต็มไปด้วยผู้อยู่อาศัย ส่วนโรงแรมมี สิบสอง แห่ง มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ มีแบรนด์สินค้า และกาแฟชื่อดังเข้ามาเปิด ในตัวเมืองยังมีการก่อสร้างอาคารชุดเพิ่มอีกจำนวนมาก จุดหมายแรกที่เรามาถึงคือ ไฮไลท์ของเมือง คาสิโนคิงโรมัน ในส่วนของคาสิโนจะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ เราจึงเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกมาให้ชมความงามของการตกแต่งอาคาร และการออกแบบศิลปะแบบโรมัน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเมืองแห่งนี้ ตึกที่ติดกันกับคิงโรมันจะมีอาคารสูงที่สุดของเมืองออกแบบคล้ายดอกงิ้ว อาคารสีเหลืองทอง คือโรงแรมดอกงิ้วคำ ถือเป็นโรงแรมห้าดาวแห่งเดียวและมีขนาดใหญ่ที่สุดของเมือง คิงโรมันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว เพื่อชมความงามของแม่น้ำโขง โดยเฉพาะในช่วงค่ำ เพราะมาชมแสงสีของเมืองคิงโรมัน
About you, about you, about you. I've been thinking about us, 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 about you, about you, about you.
และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสนามบินบ่อแก้ว สนามบินแห่งใหม่ที่สร้างรองรับการเดินทางจากในและทุกมุมโลก ว้าวมาก และนี่คือสนามกอล์ฟบนพื้นที่พันไร่ สวยและกว้างมาก สำหรับนักธุรกิจนักท่องเที่ยว นักเสี่ยงโชค สามารถมาเปลี่ยนบรรยากาศมาตีกอล์ฟได้เลยที่สนามกอล์ฟนี้ ใครที่เคยมาเมืองนี้แล้วเที่ยวตรงไหนกันบ้าง ก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะ หรือใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์อย่างหนึ่งนะ และใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็กดติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันจ้า